ลูกอยู่กับยายก่อนนะ แล้ววันนี้อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะ
ถ้าคนที่คุณรัก สร้างความภาคภูมิใจให้คุณได้ งานที่คุณรัก ก็สร้างความภาคภูมิใจให้คุณได้ เช่นเดียวกัน โดยการทำหน้าที่อย่างมีระเบียบ ด้วยความขยันทุ่มเท พร้อมที่จะมีส่วนร่วม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
น้องคะ พี่อยากจะได้งบมาลงในชุมชนของพี่บ้างอ่ะ น้องพอจะจัดหาให้พี่ได้บ้างไหม ถ้าว่าน้องหางบมาให้พี่ได้อ่ะ พี่จะมีเงินทอนให้
และพร้อมที่จะทำหน้าที่นั้น ด้วยความสุจริต โปร่งใส เพื่อความภาคภูมิใจของคนที่คุณรัก เพื่อความภาคภูมิใจ ในงานที่คุณรัก
ถ้าเกิดว่าชุมชนพี่อะมีการรวมกลุ่มกันแล้วก็สร้างอาชีพอะค่ะ ทางกรมอะก็มีโครงการอะมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเข้าหลักเกณฑ์เนี่ยก็จะมีการจัดสรรงบประมาณมาให้อยู่แล้วค่ะ